สวัสดีครับ วันนี้ผม มางานพระราชทานเพลิงศพ พระครูสิริวัฒนากร เรียนธรรม5ประโยค MA ท่านมรณภาพกำหนดการพระราชทานเพลิงศพในวันนี้ ท่าน พระครูสิริ ขอเรียกสั้นๆนะ หรือท่านพระครูเริ่มเนี่ย ท่านถือว่าท่านเป็นพระเถระรูปหนึ่งอายุพรรษามาก แล้วก็เป็นเจ้าวาดแต่ว่า เป็นเจ้าวาดได้ไม่นานประมาณ2 ปีเศษ ก็โรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ท่านก็ถึงการแก่การหมดนับภาพไป พูดถึงปฏิปทาอัธยาศัยท่านเป็นพระเรียบร้อย พูดน้อย สำรวม ระมัดระวัง สมกับเป็นสมณสากยบุตร เป็นที่น่าเคารพกราบไหว้บูชา แล้วก็จะได้เห็นว่างาน ที่การบำเพ็ญกุศลแต่ละครั้งตลอดมานั้นก็ มีผู้มีศรัทธาพระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกาถึงต่อถึงสาธุชนทั่วไปก็มาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง นี่ เหตุผลก็คือเนื่องจากว่าเป็นที่ท่านเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาของสาธุชน พระดีๆนี้ก็ไม่ใช่หาได้ง่ายเหมือนกันบางครั้งนะ แต่ว่าถือว่าท่านอุทิศชีวิตแก่พระศาสนาโดยแท้ ทางพระเรียกว่าถวายอก ถวายชีวิตภายใต้ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ นั้นเป็นสิ่งที่สมควรที่สาธุชนพุทธบริษัทที่ รู้จักท่านเคารพนับถือท่านเพื่อจึงได้มีจิตใจมาร่วมบำเพ็ญกุศลท่านด้วยความเต็มอกเต็มใจด้วยความศรัทธาอันยึดมั่นในคุณธรรมของท่าน เช่นเดียวกับผมเองเนี่ยก็แม้จะอยู่ไกลออกไปสักนิดหนึ่งนะ แต่ก็ได้กิตติคุณกิตติศัพท์คุณธรรม ปฏิปทา จริยาสัมมาปฏิบัติของท่าน ผมก็จึงยินดีที่จะมาร่วมเต็มใจที่จะมาร่วมงานทุกครั้งไป ก็อยากจะฝากท่านสาธุชนว่า สังคม ประเทศไทยเราปัจจุบันนี้วงการพระศาสนาก็ มีส่วนที่ ไม่ถูกไม่ต้องไม่ดีไม่งามอยู่บ้างแต่ขณะเดียวกันพระที่ยังปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสมก็เป็นสมณะสากยบุตรเป็นศิษย์ตถาคตเป็นลูกของพระพุทธเจ้าเป็นพระที่ควรกราบควรไหว้ควรบูชาควรเคารพสักการะควรทำบุญนั้นยังมีอยู่ขอให้ท่านยึดมั่น อย่าไปเอาข่าวที่ไม่เป็นมงคลจงเอาสิ่งที่ เป็นสัจธรรมคือความดีทำบุญต้องได้บุญอย่างนี้ ผมเชื่อว่าอย่างนี้ทำบุญแล้วได้บุญ ทำดีแล้วต้องได้ดี ถ้าเรายึดมั่นอย่างนี้นะแม้จะมีข่าวอย่างอื่นไม่เป็นมงคลเราก็ไม่วอกแวก จิตใจเราก็ขอให้มั่นคงใน พระศาสนธรรมคำสั่งสอนของพุทธองค์ พุทธศาสนาจะดำรงอยู่ได้ เปลือกกระพี้มอด แมลงต่างๆมาชอนมาชัยมากัดมาอะไรอันนั้นเป็นเรื่องปลีกย่อย แต่ละพุทธศาสนาให้ถือแก่นถือหลัก ของพุทธศาสนาไว้ นะแล้ว เราก็เป็นส่วนหนึ่งของศาสนาทายาท สืบต่อพุทธศาสนาถ้ามีคนคิดในแง่บวกในทางที่ดี ผมเชื่อว่าพุทธศาสนายังดำรงได้มากกว่า 5,000 ปีนะครับก็ขอ ขอบคุณ พิธีกรแล้วก็ขอขอบคุณท่านสาธุชนทั้งหลาย ขอสวัสดีครับ